นี่ครับแก้ไขไหมเนาะได้ยินเสียงน้ำเสียงหยังเนี่ย เพิ่มเติม ปั๊ม2ตัวนะครับ ตัวหนึ่ง แยกใช้ได้ เป็นปั๊มทองแดงแท้ ครับวันนี้เราจะมาติดปั๊มน้ำนะครับ ให้ท่านลูกค้านะครับจะมาใส่บ่อปลาท่านนะ จะเป็นไดโวนะครับ เดี๋ยวนี่ครับบ้านอยู่นี่นะ โทรถามพูดเมื่อกี้เกือบรับว่าจะไปลูกค้าอื่นแล้ว เอาไปลง ไปที่ลูกค้า ปั๊มไดโวนะครับนี่ กับแผงหนึ่งแผ่นแผงพนาเนาะ
ครับ
สวัสดีครับพี่
ครับ
เอานี่นะครับคนดูแลว่าจะให้ติดตรงไหนเนาะปั๊ม
ครับ
ครับเป็นไอ้นี่
เป็นว่า ไอ้เปลี่ยนหลอดไฟก่อนเลย
เปลี่ยนหลอดไฟเห็นปะ
ครับ
หลอดไฟสปอตไลท์ที่ซื้อมาบัดนี้ ผิดเขาเรียกว่าผิดวัตถุประสงค์เนาะ
เออ ครับไอ้ตอนคุยกันจังไหนอ่ะผมบ่ได้ไปคุยนำตอนซื้ออะ
มันเป็นไอ้นี่ครับเป็น power bank
เนี่ยจะเอาแบบ auto แบบนี้ไง
อ๋อเอามาเปลี่ยนให้อยู่นี่ครับ
อ่า
คนไปซื้ออยู่งานไอ้เกษตรอำเภอนะนี่
แม่นแต่ว่า
ตัวนี้มันจะเป็นแบบมันหลายสีเพราะว่าไถมันเปิดเอง เนี่ยบอกเพื่อนเนี่ยเพื่อนมันว่าเวลาสิเปิดเองนะมันมีหลายสีที่เห็นบ่ครับ
ครับ
โอ้แจ้งแฮง
แต่ว่าคำมามันบ่ได้ติดเองเด้มันบ่ได้
มันบ่ติดเองมันบ่
auto คือพวกนี้
นี่ครับ
ที่นี่
เพราะว่าตัวนี้มันเป็นพกผ้านี่เห็นบ่มันเป็น power bank ในตัว
แม่น อันนี้แหละถ้าเอาไปพวกแคมปิ้งพวกหยังอ่ะ
เหมาะเนาะ
เหมาะ
ครับ
มีจอชาร์จโทรศัพท์มีหยัง
เสียบพัดลม DC เสียบหลอดไฟ DC ได้เลยตัวนี้เนาะ
อ่า ได้แต่ที่นี่คือ
มาเปลี่ยน
พอ
ออฟ
แต่ยังบ่ได้ใส่
เอาสปอตไลท์หลังรถมาให้แกหน่อย3หลอดอยู่ตรงด้านขวานะ กดเบิ่งความสว่างมัน
พี่ริ้วเดี๋ยวพี่เล็กไปบ้านกันได้
กดสวิตช์เลยแต่มันสิติดเองอัตโนมัติ
นี่เป็นออโต้เนาะ
แมนออโต้ครับมันเลือกได้เปิดเองได้พร้อมกดเลย เห็นปะ นี่ครับความสว่างเนาะ
เดือน
แม่นครับ
แต่ที่นี่ ราคาเท่าไหร่ครับปั๊มน้ำ
รวมติดตั้งให้เพิ่นนี่คือราคาถูกแล้วมันจะมีแผงพร้อมคือคิดเพิ่นแค่บอกออกคลิปเนาะ
ครับ ครับ
อ่ะ ตามที่ติดให้เพิ่นแหละแต่ว่าก็มีส่วนลดอยู่ใกล้บ้านเนาะ
ครับ
ที่บอกให้เพิ่นก็คือ จริงๆราคาลูกค้าไปเอาเองนะมัน 8,000 แล้วลูกค้าเพิ่นไปเอาชุดในโปรนะ
ครับ
8,000 อันนี้ก็คืออยู่ใกล้บ้านมาติดให้เพิ่นพร้อมมีแผงมาเบิ่งแผงกันบ่ มาเบิ่งแผงแล้วก็มาเบิ่งขนาดปั๊ม
คือมันดูได้กี่เมตร
โอ้ถามบ่ลงลึกได้บุญแล้วครับ15 เมตร สำหรับน้ำพุนี่สบายเลย เอาปั๊มเอาแผงมาให้แกดูนี่ครับปั๊มแผงเราเนาะ นี่นะครับแผงแล้วเพิ่นมาเบิ่งแผงเบิ่งปั๊มเนาะ อ่ะแกะเลย เอาปั๊มมาลงให้แกดูก่อน อาบน้ำอยู่ที่ 23,000 ลิตรตัวนี้ต่อชั่วโมงนะ อยู่กับขนาดแผงน้ำแห้งครับนี่เป็น brushless เวลาต่อแผงเข้าไปมันสิฮ้องตีดแล้วมีอินเวอร์เตอร์ข้างในเด้
ครับ
จะมีอินเวอร์เตอร์อยู่ตรงหัวมันนี่
อืม
เป็นตัวแปลงไฟเขาเรียกว่า brushless สามเฟสแรงต่ำเป็นสามเฟสแรงต่ำ
อันนี้มันเป็น สามแต่ว่าอินเวอร์เตอร์แปลงแล้วจั่งซี้ตอนนี้ถ้าผมสิเฮ็ดแค่นี้ล่ะ ตัวนี้คือมันเกินการใช้งานเนาะ
หือ
มันเกินการใช้งานคือ
คือว่าเกินคือว่าเกิน
ผมบ่ได้ดูดขนาดนั้น ถ้าผมสิสูบแค่เนี้ย
ลุกขึ้นปรุสวาทไปหลายคำก่อนจะจับตัวคุณยายแก่งอมกระแทกกับพื้นหลายทีเป็นการระบายอารมณ์
ผมสิดูดแค่เนี้ย
แล้วก็กำชับให้ทำความของตั้งหน้าตั้งตาขอทานด้วยความ
ขึ้นไปนั่น
อ๋อดูแค่นี้ขึ้นไปนั่น
ครับ
เออมันก็จะถูกลงก็เป็นไดโวตัวละพันกว่าบาท
เมื่อคุณยงเดินระวังหน้าจากไปชาวบ้านเห็นเหตุการณ์อันน่าสลดหดหู่
ตัวน้อยๆ
เบ็ดเสร็จ
ก็เข้าไปสอบถามคุณยายค่อมว่าหญิงร่างอ้วน
พันกว่าบาทกับแผงนำก็อยู่ประมาณ 3,500 ประมาณนี้
ที่เข้ามาจับคุณยายกระแทก
3,500
แม่นครับต่อส่งต่อสายมีตัวปิดเปิด
กับพื้นกวัดเกเป็นใคร คุณยายก็เล่าความจริงให้ฟัง
เบ็ดเสร็จเลยแม่นบ่
แม่นครับ
ว่าที่มานั่งขอทานนี่เป็นเพราะบัญชาการจากคุณยงแต่ผู้เดียว
3,500
ชาวบ้านพลเมืองดีเห็นก็เลยไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่
ถ้าว่าตัวนั้นมันเกินความจำเป็น แต่ว่าจริงๆแล้วที่ผมไปเบิ่งงานก็คือเปลี่ยนเป็นตัว
ตำรวจก็ตามไปจับกุมคุณยงด้วยความคล่องแคล่ว
คือบ่ต้องเปลี่ยนนะเราก็เอาหอยโข่ง
คุณยงก็ปฏิเสธเสียงแข็งว่าไม่ได้บังคับขู่เข็ญให้คุณยายค่อมออกมาขอทาน
หอยโข่งตั้งไว้หั่นแหละ แต่ว่าเราก็ไดโวจุ่มไว้เวลาหาหยังเราอยากต่อแป๊บ
บ่
แต่ว่าเศษสตังค์
เพิ่มนะ
คือตัวนั้นน่ะมันสูบมานี่อยู่แล้ว
ล้วนๆที่ตำรวจพบในกระเป๋าของคุณยง
อืมสูบมันนี่อยู่แล้วแม่นบ่
รวมกับในกระป๋องพลาสติก
พอน้ำมันเต็มอ่างเนี่ย
เป็นจำนวนถึง
เราก็ปิดไว้
แม่นแล้วผมจะให้
1,160 บาทเป็นพยาน
อ๋อตัวนี้มันทำงานตลอด
ตัวนี้มันเฮ็ดงานขึ้นไป
หลักฐานส่วนหนึ่ง
อ๋อ
ข้างเทิง
แล้วก็ยังมีพยาน
แค่นั้นเนาะจุดประสงค์
แค่นั้น
อีกคนหนึ่งคือ
ครับ
ครับจุดประสงค์ผมแค่นั้น
นางบางซึ่งให้การตามความเป็นจริง
เอา ได
เล่นกับคุณยงซึมสนิทเลยที่นี่
โวตัวน้อยๆก็ได้ตัวพันกว่าบาท
ครับ
เดินคอตกเข้าห้องขังแล้วก็ถูกดำเนินคดี
กับแผงน้อยแผ่นหนึ่ง
มันได้อยู่แม่นบ่
ต่อไป
ได้
ส่วนคุณยายค่อมนั้นทางกรมประชาสงเคราะห์ก็จะให้ความช่วยเหลือตามระเบียบแล้วก็คงไม่มีโอกาสมานั่งทุกข์
แต่ถ้าเอาแผงใหญ่ก็ราคาก็สิ รวมปั๊มก็สิอยู่ลงมาประมาณ 6,000
โอ้ใหญ่เกิน
ทรมานขอทานข้างถนนหาเงินให้คุณยงอีก
แผงส่ำกันเลยแต่ว่ามันสิแรงเด้บัดนี้แดดบดแดดหยังทำงานฝนตกทำงานได้
ครับนี่คือเนื้อหาของข่าวที่
อ๋อ
แต่ว่าถ้าตัวแผงน้อยตัวนั้นแดดบดแดดหยังน้ำมันสิค่อยลง
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐเขาเสนอเอาไว้ แล้วก็ผมถ่ายทอดมา
ปล่อยลง
เพราะว่าแผงมันสิ
ยังท่านผู้ฟังอีกทีนึง
แมตช์กับไอ้ปั๊มมันสิตัวน้อยนะ
ท่านคงจะได้เห็นชัด
ครับครับ
ประมาณแค่
แล้วนะว่าความโลภของคุณยงนั้นไม่เพียงแต่อยากจะได้เงินจำนวนมากๆมา
บ่ถึงเมตร แผงแผ่นนั้นที่อยู่กับปั๊มชุดน้อยนะ แต่ว่าตัวนั้นก็คือแผงมันสิใหญ่ขนาดนี้เลยแต่ว่าเราลดปั๊มลงมามันก็สิถูกไง
ตน ก็ยังมีจิตใจที่สิ้นไร้ความเมตตากรุณาต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน
ครับ
ลดลงมา 2,000กว่าเหลืออยู่แค่ 6,000
อย่างน่าสังเวช คุณยายค่อมแก่ชราถึงปานนั้นซ้ำยังพิการ
แต่ว่า ระยะการใช้งานคือมันคุ้ม
คุ้ม
เราสามารถใส่ปั๊มได้ถึง3 ตัว
ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ใครเล่าจะใจร้ายใจดำ
อืม
แผงแผ่นเดียวนะมันจะเป็นแผงพาเซลครับ
บังคับให้ไปขอทานหาเงินมาให้ตนได้ลงคอ
พาเซลเพื่อที่
คนอื่นทำไม่ได้แน่แต่คุณยงทำได้สบายมาก
มันได้กระแสหลายแรงดันมันสิเหมาะสมกับปั๊มคือประมาณจัก
ความชั่วความเลวนั้นถ้ากระทำโดยมิจฉาทิฏฐิหรือเป็นชอบ
เขาเอิ้นว่า โวลต์100 นะมันสิอยู่ประมาณ 20โวลต์
มีความยินดีในการกระทำความเลวเป็นอาจิน
แต่ปั๊มมันต้องการ 12ถึง 15 โวลต์
ครับครับ
มันก็ถึงเวลาแดดบดฝนตกมันทำงานได้ไง
กายวาจาใจก็จะถูกความหม่นหมองครอบคลุมจนปิดมิด
บ่เป็นหยังแผงผมมี
เออแผงเมนปะ
เปรียบได้ดังหนอนที่อยู่
ถ้าซั่น
เอาชุด
ดิ้น
เอา
น้อยเอาปั๊มน้อย
เกลือกกลั้วอยู่กลางฟองอาจม
ครับชุดน้อย 3,500
ย่อมมองไม่เห็นความ
3,500 เนาะ
ครับ
สกปรกโสโครกข อาจงกลับคิดว่าอาจงเป็นสิ่ง
ตัวนั้นเพิ่นจ่ายเงินไปแล้วจัก
บ่ว่าให้เลยจ่าย
ประเสริฐสำหรับตน
นะครับผม วันนี้เราก็จะมาพาแผงให้เบิ่งกันอีกยาวๆการพา จากวัดน้อยๆนะครับ อันนี้สั้นเทคของท่านลูกค้ามีเองเลยนะครับ ประหยัดไปนะครับพาแผงนะครับพาแผงเพื่อมาใช้กับปั๊ม ไดโวนะครับ2ตัวนะครับ2ตัวเลยทีเดียวนะ แผงวัดบ่หลายครับแผงรุ่นเก่าเลยนะครับของสั้นเทครุ่นแรกๆเลย แผ่นใหญ่นะครับ วัดไม่เยอะ285 วัตต์นะครับเราจะมาดู ตอนนี้โวลต์มันแค่ เดี๋ยวโวลต์ตอนนี้ได้โวลต์แค่20 โวลต์ เอาวัดโวลต์ดูดิ วัดโวลต์ให้ดูกัน นะครับจะวัดให้เบิ่งกันตอนนั้นนี่นะนี่แล้วก็มีแสงนี่แหละมีแสงนี่ฮะ มีแสงนี่ดูโวลต์จะได้เท่าไหร่ เอาลงมาจากหลังคาเลยครับ21 โวลต์เนาะ21 โวลต์เรามาเบิ่งมาผ่าแล้วเรียบร้อย ครับ เริ่มขั้นตอนการผ่าเลย เรามีซิลิคอนมาเรียบร้อยนะครับเป็นผ่ามาตรฐานนี่นะจะแกะยากเลยนะครับสั้นเทค แกะกระเป๋ายากจะมีไดโอดอยู่3ตัว จะเริ่มทำการ แกะไดโอดก่อน
เพิ่นมาเฮ็ด ปั๊มน้ำแล้ว
แล้วก็อีก ช่างคนหนึ่งก็จะ
ครับ
ตัดตูดระหว่างกลางเซลล์
แม่นครับ
ระหว่างกลางเซลล์นะครับแบ่งครึ่ง
สอง
ระหว่างกลางเซลล์แบ่งครึ่ง มันจะมีเซลล์ที่คลิปลงให้เบิ่งหลายรอบแล้วมันจะมี กลางเซลล์ นี่เห็นไหมครับเราจะตัดตรงกลางที่เขาอนุกรมนี่เนาะ เราจะใช้ไฟสายส่องระหว่างเซลล์แล้วก็ตัดตรงกลางนะครับ อันนี้ผู้ชำนาญการผิดพลาดมาเยอะ <laughs> นะครับมาเบิ่งกัน แล้วก็อีก ช่างหนึ่งก็มาทำการแกะกระป๋อก่อนคือไดโอดสั้นเทคไม่ใช่ยากเนี่ยรุ่นแรกๆนี่แบบเหนียวแน่นเลยนะครับ นะ เดี๋ยวมาดูกันยาวๆเลย
เพิ่มจาก
แกะกันยาวๆเลยนะครับตอนนี้เดี๋ยวค่อยดูนี่ไป มาใส่กระปั๊มนี่ครับเป็นทองแดงแท้เลยนะ แค่300 วัตต์แต่ว่าจะใช้2ตัวเห็นไหมครับแผงไม่ถึง300 วัตต์นะแต่เราจะมาวัดให้ดูเมื่อผ่าเสร็จเมื่อแก้ไขเสร็จเรียบร้อยจะมาดูความแรงปั๊มมาเท่าไหร่นะ ทองแดงแท้นะครับนี่ออกมาเรียบร้อยสแตนเลสแท้พร้อม นะครับนี่ นี่เขาเขียนบอกว่ารับประกัน6เดือนนะครับรับประกัน6เดือนแต่ว่าใส่ยาวๆนี่ครับ ยาวๆเลยนะนี่ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับเราจะมาดูนะมีกระป๋องอยู่ปลดได้ มาทำการปลด ระหว่างเซลล์ <laughs> เปิด เรามาดูนะครับ เราจะเอาแบบแมนนวลเลย เพราะว่ามันพังอยู่แล้ว
มันเปาะหมดแล้ว
มันเกาะเราก็จะทำลายเลยทีเดียวนะครับ
มันกรอบหมดแล้ว
จากอย่างนี้จากไฟน้อยๆเพราะว่าไอ้ไดโอดมันพังไปเลยแหละเพราะแผงนี่เก็บไว้นานมากเลย อยากจะถามคุณพี่
มีความเป็น
นี่ครับ
น้ำไว้ก็แล้วกันครับ
เราต่อขึ้นนู่นเรียบร้อยแล้ว
ของการ
เดี๋ยวให้มันเต็มอ่างมันก็จะไหลลงมา
ทำไมถึงได้มีชื่อ
นะครับ เต็มอ่างก็จะไหลลงมานี่
แตกต่างกันไปเยอะแยะ
อันนี้เป็นน้ำเวียนน้ำเวียนนะครับน้ำตก น้ำวนแต่ก่อนเพิ่นบ่ฮู้นะเพิ่นเปิดน้ำประปาเลยบ่
ติดปั๊มไฟฟ้าแล้วหลังๆมา
บ่แรกๆเลยนี่
แรกๆก็เปิดประปาอยู่
เดือนละ4,000โอ้ค่าน้ำมันเนี่ยเปิดเบิดมื้อเนาะมันเบิดหลายเลยเนาะค่าก็ใส่ในบ้านเลยเด้ นะครับให้มันล่างนะ อันนั้นก็กำลังไหลล่นเรื่อยๆครับ เต็มไปแล้วมันจะมีอ่างหน่อยนะใส่2ตัวนะแผงแผ่นเดียว นี่ครับแผง ด้านเทคพาเรียบร้อยนะ ชุดปั๊มชุดละตัวนี่ครับพา ยามเห็นกันบ่เนาะ
รู้สึกว่าร่างกายของฉันเนี่ย มันมีชีวิตชีวามากขึ้นไม่เหนื่อยง่าย และการที่เคยวิงเวียนศีรษะเนี่ยหน้ามืดแล้วก็ชาบางเนี่ยไม่หนักเนี่ย
หุ่นไหลนะถ้าปิดตัวหนึงตัวหนึงก็จะแห้ง แยกปั๊ม2ตัว ตัวนั้นก็จะไหลแห้ง
กันเครื่องนึงมาเลยเนี่ย
มันไหลมันหล่นมันบ่ขึ้นสูงนะครับประมาณนี้ มันบ่พร้อมกันเนาะ
งานมันบ่เสมอ
เออมันบ่เสมอกันบ่
ครับ เป็นแบบนี้นะ
จริงๆมันต้องมาเต็มแล้วมันก็ไหลลงเสมอกันเบิดเนาะ
มันต้องเอาของไปกันไปเครื่องนึง
มันบ่หล่น นี่มันเฮ็ดมาแต่เดิมนะครับน้ำมันเลยบ่ท่วมไปพุ่นมันมีอ่างข้างเครื่องพอหล่นอ่างเพิ่นก็สิไหลลงมานะครับ
เดียวนั่นแหละ
นะครับนี่ก็ถือว่าโอเคพาแผงสำเร็จ
โอ้มีตัวเดียว
ครับผ่าแผงสำเร็จเนาะนี่น้ำเวียน สูบจากนี่แล้วก็ขึ้นไป เครื่องพุ่นนะครับ
แล้วก็ไหลลงมา
แล้วก็ไหลลงมาแต่ว่าอ่างมันบ่เสมอกันมันเลยมา จริงๆถ้าไหลทางผีก่อนมันสิลงมาหักเลย นะครับ นี่ครับแก้ไขไหมเนาะได้ยินเสียงน้ำเสียงหยังเนี่ย เพิ่มเติม ปั๊ม2ตัวนะครับ ตัวหนึ่ง แยกใช้ได้ เป็นปั๊มทองแดงแท้ นี่ครับ12โวลต์นะ ทองแดงนะครับ 100% ใช้กับแบตเตอรี่ใช้กับแผงก็ได้แต่ว่านี่เขาใส่แผงไง